สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้ำปั่นจะไป Hannover นะคะ จะขับรถไปที่สถานีรถไฟ แล้วก็ไปขึ้นรถไฟที่นั่นนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะน้ำปั่นจะ อาไปที่ Hannover นะคะ จะขับรถไปไว้ที่สถานีรถไฟที่ไซเซเฮลนะคะ ก็คือเมือง อาที่มีรถไฟของเมืองไอเบกนะคะ ก็คือเมืองข้างใกล้ๆกันนะคะ เป็นเมืองเล็กๆใกล้ๆกันนะคะ ที่สถานีรถไฟเพื่อที่จะขึ้นรถไฟไปยังเมือง Hannover นะคะ ก็ ไม่ขับรถไปนะคะ เพราะว่าขับรถไป Hannover รู้สึกว่า เขาเรียกว่าไม่ค่อย คือน้ำปั่นไม่ค่อยไม่ค่อยชอบขับรถเข้าเมือง Hannover ถ้าไม่มีงานไทยงานไปที่วัด นะคะ ก็จะไม่ขับรถเข้าที่เมืองนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชินทางแล้วก็ รถเยอะนะคะ เมืองใหญ่ก็รถเยอะเมืองอื่นๆก็คือมันจำเป็นต้องนะคะจำเป็นต้องขับนะคะแต่ที่เมือง Hannover ก็คือนั่งรถไฟไปสะดวกกว่าเยอะเลยนะคะ ก็คือ อ่าไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องระมัดระวังอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ นี่นะคะเราก็เข้ามาจะถึง สถานีรถไฟแล้วนะคะ ก็คือ ขับรถแป๊บเดียวนะคะ ก็จะ เอารถไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็ จะ สะดวกสบายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะเดินทางเข้าเมืองHannoverนะคะ ด้วยรถไฟนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่คือสถานีรถไฟเมืองไอเบกนะคะ นี่เลยจ้า ตอนนี้เราก็จะเข้า เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ซี แอนด์ อาร์ ตอนนี้เราจะหา ซี แอนด์ อาร์ นะคะ ตรงไหนเอ่ย ซี แอนด์ อาร์ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหา ซี แอนด์ อาร์ นะคะ ไม่ได้มาที่Hannoverนานนะคะ วันนี้ก็มาแวะเวียนสักหน่อยนะคะ ด้วยเหตุที่ว่าต้องมาหาซื้อของให้คุณหมากฝรั่งนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวไปหาของฝรั่งให้ครบก่อนนะคะ ของเราค่อยดูกันอีกทีนึงนะคะ เขาบอกว่าอยู่ที่นิวยอร์กมีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในนิวยอร์กนะคะ ก็เห็นผู้คนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะเข้า Stadtgalerie อีก ตอนนี้ก็มาหาเลาะนะคะหาดูกระเป๋านะคะ เขาก็จะมีการลดราคาของกระเป๋านะคะช่วงนี้ ดูกันจ้า ว่ายี่ห้อไหนบ้างลดราคา กรูส อันนี้ก็ร้อยห้าสิบห้าสวยมาก เดินคนเดียวก็ได้นะจ๊ะวันนี้เข้ามาในเมืองHannoverค่ะ วันนี้บินเดี่ยวนะจ๊ะคนเดียวเข้ามาในHannoverค่ะ